เราไปดูหน้าจอการกำหนดการเชื่อมต่อบัญชีตัวสุดท้ายกันนะคะ ไปที่เมนูเริ่มระบบค่ะ และข้อที่ 4 กำหนดเลขที่เอกสาร หน้าจอนี้เป็นตัวเก็บรวบรวมชื่อเมนูทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบของตัวโปรแกรมนะคะ ซึ่งมี 2 หน้าที่ด้วยกัน หน้าที่แรกก็คือใช้กำหนดการลงบัญชีค่ะ เรามาดูหน้าที่แรกกันก่อน เพื่อให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้นนะคะ เราจะขอยกตัวอย่างไปที่เอกสารที่เป็นขายเงินเชื่อค่ะ ขายเงินเชื่อของตัวโปรแกรมจะอยู่ในหมวด IV ให้เราเลื่อนหาจากหมวดด้านล่างนะคะ โปรแกรมจะทำการเรียงลำดับตามตัวอักษรให้อยู่แล้ว เมื่อเจอหมวด IV แล้วให้คลิกขวาที่ IV ค่ะ แล้วเลือกแก้ไขข้อมูล โปรแกรมจะแสดงกรอบของรายละเอียดเอกสารขึ้นมาให้ ชื่อเอกสารก็หมายถึงชื่อเมนูค่ะ ส่วนการกำหนดการลงบัญชีจะเริ่มจากบรรทัดที่ 2 บันทึกบัญชีลงสมุดรายวันเล่มไหนนั่นเอง ตัวโปรแกรมกำหนดค่าเริ่มต้นเอาไว้นะคะ อยู่ที่สมุดรายวันขายแผนกค่ะ ในส่วนนี้ถ้าคุณต้องการจะกำหนดหรือผูกตายตัวไปเลยนะคะว่า IV หรือว่าเอกสารที่เป็นขายเงินเชื่อที่ขึ้นต้นด้วย IV ต้องการให้เป็นข้อมูลของแผนกไหน คุณสามารถคลิกแว่นขยายเพื่อเลือกแผนกเข้าไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการระบุตายตัวค่ะ ต้องการให้ทางผู้ใช้เลือกเองณขณะที่เปิดเอกสาร บรรทัดที่เป็นแผนกให้ปล่อยว่างไป บรรทัดที่ 3 ค่ะ เป็นเรื่องคำอธิบายในสมุดรายวันคำอธิบายที่เรากำหนดไปตรงนี้นะคะ จะไปแสดงในหน้าสมุดรายวัน ในรายงานภาษี และในรายงานแยกประเภทค่ะ โปรแกรมมีการกำหนดค่ามานะคะว่า ขายเงินเชื่อให้บวกค่ะ ค่าตัวแปรก็คือจะเป็นชื่อลูกค้านั่นเอง ดังนั้นเวลาที่คุณทำการเปิดบิลขายเงินเชื่อ แล้วพอคุณไปดูในสมุดรายวัน โปรแกรมจะใช้คำอธิบายว่า ขายเงินเชื่อให้บริษัทสบายใจจำกัด ขายเงินเชื่อให้นาย A จำกัด แล้วแต่ชื่อลูกค้าที่คุณเลือกนั่นเอง ส่วนกรอบสีฟ้าด้านล่างเป็นรูปแบบการลงบัญชีขั้นพื้นฐานค่ะ เป็นการเปิดบิลขายเงินเชื่อแน่นอนลูกหนี้คุณต้องเพิ่ม โปรแกรมมีการกำหนดเอาไว้นะคะ เป็นเดบิตลูกหนี้ ถ้าคุณต้องการกำหนดการลงบัญชีตายตัว สามารถผูกเลขที่บัญชีเข้าไปได้นะคะ โดยการคลิกแว่นขยายด้านหลัง แล้วเลือกเลขที่บัญชีจากผังได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยว่างไว้ โปรแกรมลงบัญชีให้เหมือนกัน แต่โปรแกรมจะไปดึงเลขที่บัญชีในรายละเอียดลูกค้านั่นเองนะคะ เรามีคำอธิบายด้านหลังบอกอยู่ เดบิตอีกหนึ่งตัวค่ะ เงินมัดจำรับล่วงหน้า ถ้าคุณมีการอ้างเงินมัดจำรับในหน้าจอเวลาคุณเปิดบิลขาย โปรแกรมก็จะทำการล้างเงินมัดจำออกให้ โดยโปรแกรมจะไปอ้างอิงจากเลขที่บัญชีในใบรับเงินมัดจำก็คือตอนที่คุณคีย์รับเงินมัดจำครั้งแรกนั่นเองเพื่อล้างออก เครดิตค่ะ ขายสินค้า โปรแกรมก็จะไปมองเลขที่บัญชี จากค่าเริ่มระบบที่เราผ่านกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ท่านใดลืมแล้วทวนความจำกันนิดนึง ที่เมนูเริ่มระบบ นะคะที่เมนูเริ่มระบบค่ะ หัวข้อที่ 5 กำหนดการเชื่อมต่อบัญชี และหัวข้อที่ 2 นั่นเองนะคะกำหนดบัญชีเพื่อลงรายวัน เขาจะมีให้เรากำหนดเลขที่บัญชีในฝั่งรายได้ค่ะ บรรทัดที่เป็นขายเงินเชื่อ โปรแกรมดึงตัวนั้นมาลงบัญชีให้ รวมทั้งภาษีขายด้วย ส่วนอีกหนึ่งคู่ด้านล่างนะคะ โปรแกรมบอกเลยนะคะว่าในกรณีที่คุณบันทึกบัญชีแบบวิธี perpetual นะคะ โปรแกรมจะมีการเพิ่มบัญชีอีกหนึ่งคู่ให้ก็คือเดบิตต้นทุนขายค่ะ และเครดิตล้างบัญชีสินค้าออกตามหลักการบัญชีทั่วไปเลย แต่ถ้าเกิดคุณกำหนดค่าเริ่มต้นให้โปรแกรมลงบัญชีให้เป็นแบบวิธี periodic โปรแกรมจะไม่มีการลงบัญชีคู่นี้ให้ ส่วนรายละเอียดด้านล่างค่ะ เป็นการกำหนดเงื่อนไขเฉพาะเมนูดังนี้นะคะ ก็คือจะเหมือนกับการกำหนดเรื่องทั่วไปนั่นแหละ อย่างเช่นเรื่องของประเภทราคาอัตราภาษีค่ะ เรื่องของการรับรองเอกสารต่างๆ อันนี้เราสามารถกำหนดให้มันมีผลเฉพาะเมนูที่เราต้องการได้ด้วย ในหน้าจอนี้เราขออนุญาตไม่บันทึกการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ คลิกที่ยกเลิก เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากดูการลงบัญชีเบื้องต้นในเมนูต่างๆ ที่เรามีการเตรียมให้ สามารถคลิกเข้ามาดูจากเมนูเริ่มระบบข้อที่ 4 ได้เลย อันนี้เป็นหน้าที่แรกค่ะ เรื่องของการกำหนดการลงบัญชีในแต่ละเมนู ส่วนหน้าที่ที่ 2 ของเมนูนี้ก็คือเรื่องของการประยุกต์ใช้งานค่ะ อย่างที่เราเกริ่นไปแล้วนะคะว่าหน้าจอนี้เนี่ยเป็นหน้าจอที่ใช้เก็บเมนูทั้งหมดที่ใช้ในการทำงานของตัวโปรแกรม ดังนั้นคุณสามารถทำการเพิ่มเมนูย่อยต่างๆ ได้ด้วยนั่นเอง ยกตัวอย่างค่ะ ไปที่ขายเงินเชื่อเหมือนเดิม โดยปกติแล้วขายเงินเชื่อของตัวโปรแกรมจะขึ้นต้นด้วย IV แต่ธุรกิจของคุณค่ะ อาจจะมีการแบ่งออกมาว่าเป็นขายในประเทศและขายต่างประเทศ ซึ่งขาย 2 ตัวนี้นะคะ คุณอาจจะต้องการแยกกลุ่มเอกสารกัน IV อยากให้เป็นขายในประเทศค่ะ ส่วนขายต่างประเทศอยากให้ขึ้นต้นด้วยเอกสารตัวอื่น คุณสามารถเพิ่มเมนูย่อยได้นะคะ วิธีการเพิ่มเมนูย่อยของตัวโปรแกรมอันดับแรกค่ะ คุณอยากเพิ่มเมนูย่อยของหมวดหมู่ไหน ให้คุณนำเมาส์คลิกไว้ที่เมนูที่ต้องการ อย่างตอนนี้นะคะ เราอยากเพิ่มเมนูย่อยของขายเงินเชื่อก็ต้องเลือกที่ขายเงินเชื่อ จากนั้นให้คุณคลิกที่คำสั่งเพิ่มข้อมูลด้านบนค่ะ โปรแกรมจะขึ้นกรอบของรายละเอียดเอกสารมาให้ ชื่อเอกสารค่ะ ก็หมายถึงว่าเป็นชื่อที่จะแสดงตอนที่คุณเลือกใช้งาน หรือชื่อเมนูนั่นเอง คุณอาจจะใช้คำว่าขายเงินเชื่อ และต่อท้ายด้วยต่างประเทศ ขออนุญาตใช้เป็นตัวย่อนะคะ Enter ต่อค่ะ ท่านไหนใช้เมนูภาษาอังกฤษก็ต้องปรับเปลี่ยนชื่อตรงนี้ด้วย Enter ต่อมาค่ะ จะมาที่ช่องของเลขที่ถัดไป เลขที่ถัดไปช่องเล็กๆ ตรงนี้หมายถึงเป็นการกำหนดอักษรนำหน้าเอกสารค่ะ เงื่อนไขในการกำหนดนะคะ ได้สูงสุดไม่เกิน 2 ตัวอักษร แนะนำให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษ หรือตัวเลข หรือภาษาไทยก็ได้ ในส่วนนี้เราขออนุญาตนะคะ ใช้เป็น IX ขออนุญาตค่ะ จากนั้น Enter ต่อค่ะ โปรแกรมจะมาหยุดที่กรอบของการ running เลขที่ข้างๆ กรอบนี้เป็นรูปแบบการ running เอกสารอัตโนมัติโดยตัวโปรแกรมค่ะ เงื่อนไขการรันเลขที่อัตโนมัติของตัวโปรแกรมก็คือได้สูงสุดไม่เกิน 7 ตำแหน่งค่ะ ส่วนรูปแบบการรันก็คือ 6 ตำแหน่งแรกจะเป็น 0 และรันตำแหน่งสุดท้ายโดยเริ่มจาก 1 ซึ่งรูปแบบการรันตรงนี้นะคะ ก็มีลูกค้าบางท่านนำไปประยุกต์ใช้งานด้วย อย่างเช่น อยากให้เอกสารเนี่ยขึ้นต้น 1 ใหม่ทุกๆ ปีที่เริ่มใช้งาน คุณสามารถทำการกำหนดได้นะคะ โดยการใส่อักษร หรือว่า 2 ตำแหน่งแรกให้เป็นปีซะ อย่างเช่นตอนนี้ปี 58 ก็จะกลายเป็น 5800001 ทีนี้พอถึงปีหน้าค่ะเป็น 59 แล้ว ข้อเสียก็คือทางผู้ใช้งานต้องเข้ามาแก้ไขตรงนี้เอง ให้เป็น 5900001 ลูกค้าบางท่านบอกว่าปีแล้วตามด้วยเดือนได้หรือไม่ อันนี้สามารถทำได้ค่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะต้องเข้ามาแก้ไขเองทุกเดือนนั่นเอง โปรแกรมจะไม่สามารถรันตามรูปแบบปีเดือนวันให้อัตโนมัติได้นะคะ อันนี้เป็นข้อเสียของตัวโปรแกรม แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเลือกที่จะรันเลขที่เอกสารตอนป้อนเองค่ะ อันนี้สามารถป้อนได้สูงสุด 10 หลัก 10 ตำแหน่งด้วยกัน จะใช้เป็นวันเดือนปีได้เลยนะคะ ส่วนถัดมาเรื่องของการลงบัญชีค่ะ เราต้องการจะให้ลงบัญชีในสมุดรายวันขายเหมือนเดิม ก็สามารถทำได้ หรือต้องการเปลี่ยนเล่มก็สามารถคลิกแว่นขยายด้านหลัง เพื่อเลือกสมุดรายวันได้เลย คำอธิบายนะคะ เราสามารถกำหนดได้ รูปแบบการลงบัญชีตรงนี้ขออนุญาตไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะ ให้โปรแกรมมองค่าตามที่ผูกเอาไว้ ส่วนประเภทราคา อันนี้เราบอกว่าเป็นเมนูขายต่างประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีแวตเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นคุณสามารถกำหนดได้นะคะว่าประเภทราคาเป็น0และอัตราภาษีเป็น 0% ค่ะ เมื่อกำหนดค่าทุกอย่างเรียบร้อยเป็นไปตามที่ต้องการแล้ว ให้คลิกตกลงเพื่อทำการบันทึกข้อมูล หลังจากคุณทำการบันทึกข้อมูลแล้วสังเกตเอกสารในหน้าจอนี้นะคะ เอกสารที่เป็นหมวด IV จะแบ่งเป็น 2 บรรทัดแล้วค่ะ จะมี IV ตัวเดิมที่เป็นขายเงินเชื่อธรรมดา กับ IV ตัวใหม่ที่เป็นขายเงินเชื่อต่างประเทศ เมื่อเราทำการเพิ่มเมนูย่อยเรียบร้อย ให้คลิกกากบาทมุมขวาด้านบนเพื่อปิดเมนู หลังจากทำการเพิ่มเมนูย่อยเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าหลายท่านเจอปัญหานะคะว่าทำไมเพิ่มเมนูย่อยแล้วกลับไปดูที่เมนูการใช้งาน ไม่มีเมนูย่อยขึ้นมาให้เลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เพิ่มเสร็จแล้วลูกค้าก็จะมีการคลิกเข้าไปดูที่เมนูที่เพิ่มเลย ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ หลังจากที่เราเพิ่มเมนูย่อยเรียบร้อยค่ะ ต้องมีการ refresh เมนูให้ตัวโปรแกรมนิดหนึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นตามระบบ Windows ค่ะ เราสามารถใช้ฟังก์ชัน F5 เป็นตัว refresh ได้ แต่สำหรับตัวโปรแกรม Express วิธีการ refresh เมนูนะคะ ให้ทุกท่านไปที่เมนูอื่นๆ เลือกหัวข้อที่ 8 ค่ะ เปลี่ยนบริษัท จากนั้นให้คลิกเลือกบริษัทเดิมที่เราใช้ทำงาน แล้วคลิกตกลง ทีนี้ลองกลับไปดูในเมนูขายใหม่ เลือกข้อที่ 4 ขายเงินเชื่อค่ะ ก็จะแสดงเมนูย่อยตามที่เราเพิ่มขึ้นมาให้ ลองดูผลการทำงานเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ ว่าเป็นไปตามค่าที่เรากำหนดหรือเปล่า ลองคลิกเข้ามาที่ข้อ 2 นะคะ ขายเงินเชื่อต่างประเทศ ถ้าต้องการเห็นผลการทำงานให้คลิกที่คำสั่งเพิ่มข้อมูล สังเกตช่องเลขที่เอกสารค่ะ จะขึ้นต้นด้วยอักษร IX ตามที่เรากำหนด ส่วนประเภทราคาและอัตราภาษีด้านล่าง ก็จะถูกกำหนดเป็น0ตามที่เรากำหนดเอาไว้ด้วยนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างของการประยุกต์การใช้งานอีกหนึ่งจุดที่เราเพิ่มให้ ดังนั้นนะคะ เมนูต่างๆในตัวโปรแกรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบซื้อ ระบบขาย ระบบการเงิน ระบบสินค้า สามารถเพิ่มได้หมดเลย ในส่วนนี้เราขออนุญาตไม่บันทึกข้อมูลใดๆนะคะ คลิกที่คำสั่งยกเลิกการทำงาน จากนั้นคลิกกากบาทปิดเมนูของการขายต่างประเทศค่ะ แต่สำหรับในเรื่องของสมุดรายวันค่ะ เราจะไม่ได้ใช้เมนูเมื่อสักครู่นี้ในการเพิ่มตรงเมนูเริ่มระบบข้อที่ 4 ถ้าเกิดท่านไหนต้องการเพิ่มสมุดรายวันนะคะ ที่โปรแกรมให้ไว้อยู่แล้ว ต้องไปเพิ่มที่เมนูบัญชีค่ะ หัวข้อที่ 8 สร้างสมุดรายวัน หน้าจอนี้จะเห็นนะคะว่ามีสมุดรายวันเบื้องต้นที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้ก่อน 5 เล่มด้วยกัน ถ้าเราอยากจะแยกสมุดรายวันขึ้นมา เราสามารถคลิกที่คำสั่งเพิ่มข้อมูลด้านบน รหัสให้รันต่อจากตัวเดิมค่ะ ล่าสุดคือ 04 รันต่อเป็น 05 ได้เลย สมมติเราจะเพิ่มเป็นสมุดรายวันขายต่างประเทศ สมมตินะคะเป็นขายตปท.รายละเอียดค่ะ แล้วก็ป้อนไปเลยว่าเป็นสมุดรายวัน ขายต่างประเทศ ถ้าเกิดท่านไหนใช้เมนูภาษาอังกฤษนะคะ ช่องรายละเอียดภาษาอังกฤษก็ต้องใส่เข้าไปให้ครบถ้วนด้วย รหัสนำหน้าค่ะ ทีนี้จะไปใช้ซ้ำกับเมนูขายเงินเชื่อต่างประเทศที่เราเพิ่มเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะถ้าเกิดเราทดลองเพิ่มเข้าไปค่ะ สังเกตว่าโปรแกรมจะแจ้งเตือนเลยว่ารหัส IX มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของสมุดรายวันเองก็ต้องกำหนดขึ้นมาใหม่ค่ะ ห้ามซ้ำกับตัวที่เรากำหนดในหน้าจอเริ่มระบบข้อที่ 4 ที่เป็นการกำหนดในที่เอกสารนั่นเอง อย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างค่ะ สมมุติเป็น BX นะคะ แล้วก็ Enter ได้เลยนะคะ ในส่วนนี้เรา Enter ได้ โปรแกรมจะขึ้นกรอบของรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนนี้ขออนุญาตไม่บันทึกข้อมูลใดๆนะคะ คลิกตกลง เรียบร้อย 1 เล่มแล้ว ถ้าต้องการจะเพิ่มเล่มถัดไปทำลักษณะเดียวกันได้เลย ในส่วนนี้ขออนุญาตเพิ่มแค่เล่มเดียวนะคะ คลิกที่คำสั่งยกเลิกการทำงาน จากนั้นคลิกปิดหน้าจอสร้างสมุดรายวัน ทีนี้ถ้าเกิดเราไปดูผลการทำงานเลยนะคะ ที่เมนูบัญชี ข้อที่ 1 ลงประจำวัน สังเกตว่าจะยังไม่มีเมนูสมุดรายวันตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน ดังนั้นต้องห้ามลืม refresh นะคะ ก็คือไปที่เมนูอื่นๆ เลือกข้อที่ 8 เปลี่ยนบริษัท และเลือกบริษัทเดิมอีกครั้งหนึ่ง คลิกตกลง แล้วไปตรวจสอบผลการทำงานอีกครั้งค่ะ เมนูบัญชีข้อที่ 1 ลงประจำวัน ก็จะมีสมุดรายวันเล่มที่ 6 เพิ่มขึ้นมาให้ อันนี้เป็นตัวอย่างการประยุกต์นะคะ ในเรื่องของการเพิ่มเมนูย่อย และเพิ่มสมุดรายวันในการใช้งานต่างๆของตัวโปรแกรม